สวัสดีผู้ชมช่อง Duckdaydream ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ยกเลิก Adobe ทดลองใช้ฟรีนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้ล็อกอินนะครับ อ่า เว็บเนี่ยครับ Account นะครับ Adobe Account ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อล็อกอินเสร็จนะครับ ก็ ให้เราเข้ามาที่ลิงก์นี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ เมื่อเข้ามาเสร็จนะครับ ก็ให้มาที่ตรงนี้ครับ จัดการแผนนะครับ มันจะมีคำว่าจัดการแผนนะครับ ปุ่มนี้นะครับ ก็ให้คลิกเข้าไปนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาเสร็จนะครับเนี่ยครับ ก็จะมีหน้าต่างจัดการแผนขึ้นมาครับ แผนของคุณครับ แต่ละอันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ของผมจะเป็นอันนี้นะครับ แล้วแต่ว่าใครสมัครอะไรไว้นะครับ จากนั้นก็ให้มาที่ตรงนี้นะครับ นี่ จะมีปุ่มนะครับ ยกเลิกทดลอง ใช้ฟรีนะครับ อันนี้นะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อคลิกมาเสร็จครับ ก็ด้านซ้ายมือครับก็จะ มีให้เราติ๊กเหตุผลครับ เราก็ติ๊กตามที่เราต้องการไปนะครับ อ่าของผมจะเป็นอันนี้นะครับ ผมก็ติ๊กอันนี้ไปนะครับ จากนั้นก็ให้มาที่นี่ครับ มีปุ่มตรงนี้นะครับ นี่ปุ่มตรงนี้ดำเนินการต่อนะครับ ก็ กดไปได้เลยนะครับ แล้วก็ นี่ครับจะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็ ให้เราเลือก เนี่ยครับปุ่มนี้นะครับ อ่านี่ก็จะมี คำเตือนอะไรต่างๆมานะครับ ถ้าเราจะยกเลิกเลยนะครับเราก็ มาที่ตรงนี้นะครับ นี่ก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยนะครับ Adobe ก็จะมีข้อเสนออะไรต่างๆมาให้นะครับ แต่ถ้าเราอ่า ยังยังไม่สนใจนะครับ เราก็กด อันนี้ไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะมี รายละเอียดการยกเลิกนะครับ ต่างๆนะครับ ถ้าเราอ่า อ่านแล้วเข้าใจแล้วนะครับ ก็ ถ้าเราอยากจะยกเลิกจริงๆนะครับ อ่านแล้วเข้าใจแล้วก็ไม่มีผลกระทบอะไรนะครับ ก็ให้เรากดมาที่ ยืนยันการยกเลิกได้เลยครับ